สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน วันนี้พี่นีนั่งอยู่ริม ทะเลสาบนะคะทุกคน ของเมืองโลซานนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์นะคะ ยามเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงเช้าของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน อากาศมันก็จะเย็นๆนะคะ แต่ไม่มีลมนะคะ ทุกคนไม่มีลมนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ ทางฝั่งนู้นเขาก็เต้นแรงเต้นสนุกสนานกันเลยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคน <laughs> คลิปนี้พี่นีจะมานั่งคุยกันนะคะทุกคน คือจะมานั่งคุยเกี่ยวกับชีวิตในต่างแดนนะคะ การเลี้ยงลูกนะคะของพี่นีนะคะ การเลี้ยงลูกของพี่นี การใช้ชีวิตของพี่นีในต่างแดนนะคะ คือว่าพี่นีก็จะเล่าคร่าวๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรา คือว่าจะเล่าคร่าวๆนะคะ เพราะว่าพี่นีสังเกตนะคะ การที่ว่าคนที่เขาเลี้ยงลูกนะคะว่า เขาเลี้ยงลูกกับการให้เวลากับการใช้เงินนะคะทุกคน ใช้เงินเลี้ยงลูกกับการให้เวลากับลูกนะคะทุกคนว่าทำไมมีเงินเยอะแยะ แต่ลูกกลับเกเรแล้วคนที่แบบว่าไม่มีเงินเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่นีจะ มานั่งคุยถึงการเลี้ยงลูกในต่างแดนนะคะ พี่ณีก็ขอ ฝากคลิปนี้ให้อาจจะเป็น อะไรที่ว่า ให้ทุกคนคิดนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกในต่างแดนของพี่ณี อาจจะ พูดไม่ค่อยจะเป็นนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบ ที่ดีๆขึ้นมาได้นะคะทุกคนไปเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นอันนี้ก็คือ การเต้นออกกำลังกายอีกอย่างนะคะ สนุกดีนะคะ <laughs> พี่นีอยากไปเต้นกับเขาเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เขาก็มาตกปลากันนะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็มาตกปลากันนะคะ ทุกคน ชีวิตของคนเราอะเนาะแบบ มันเหมือนเขาขีดเรามานะคะ ทุกคน เหมือนว่าเขาขีดเรามานะ ทุกคน การมาเมืองนอกของพี่นีนี่ ไม่ได้ว่ามีความตั้งใจอะไรเลยนะอะไรก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ พี่นีมาแต่งงานตอนสมัยพี่นีอายุยังน้อยอยู่นะคะประมาณ21-22 ปีนะคะสามีพี่นีก็41ฝ่า42นะคะ ทุกคน ก็ อายุก็จะห่างกันนะแต่สำหรับพี่นีไม่ได้คิดนะว่าอายุจะห่างกันเนาะ พอแต่งงานได้3 ปี สามีก็แบบ แต่งงานได้3 เดือนนะคะ ทุกคนพี่นีแต่งงานได้3 เดือน ชีวิตมันก็เหมือนว่าชีวิตคู่ของเรามันเหมือนพ่อแม่ เหมือนเราอยู่กับสามีนะคะ ทุกคนอยู่กันแบบ พ่อลูกนะคะ ทุกคนเขาไปไหนเขาก็ไม่เคยเอาพี่นีออกสังคมเนาะเพราะเขาอายเพื่อนนะว่ามีแฟนเด็ก พี่นีก็อยากไปไหนกับสามีเนาะแต่ว่าสามีไม่เคยเอาไปไหนเลย พี่นีก็เขาให้แต่พี่นีไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ ให้อยู่กินดีนะคะ เลี้ยงดูดีนะคะ เป็นเหมือนคุณหนูเลยนะคะ แบบ ไม่ให้ลำบากไม่ให้อะไรเลยนะคะ แต่ความที่ว่า พี่นีน้อยใจนะคะว่า ทำไม เราแต่งงานแล้วชีวิตมันไม่เหมือนคนอื่นเนาะคนอื่นเขาไปไหนเขาก็ไปกับ สามีเขาแต่เรา สามีก็จะไล่ให้ไปกับเพื่อนนะคะ ให้ไปหาเพื่อนนะคะ วัน ศุกร์เสาร์เนี่ยสามีจะใช้ชีวิต อยู่กับเพื่อนมากนะคะ คือว่า จะมีวันอาทิตย์วันหยุดวันเดียวนะคะ ที่จะอยู่กับพี่นี สามีคนแรกอะเนาะ อยู่กันไป สัก3 ปีนะคะสักประมาณ3 ปี พี่นีก็ได้เริ่มคิดนะคะ พอเขาให้พี่นีไปเที่ยวดิสโก้เทคไปไหนเงี้ยพี่ก็เป็นอะไรที่ว่าพี่นีไม่ชอบนะคะทุกคน พี่นีไม่ชอบเรื่องการไปเที่ยวเต้นรำทำเพลง ถ้าเต้นนะชอบเต้นตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาจัดกันนะคะทุกคน ที่เล่นกันเองนะคะแต่ถ้าไปเต้นดิสโก้อะไรพวกนี้พี่นีจะไม่ค่อยชอบ แต่พี่นีความเหงาเนาะความเป็นเด็กก็ ออกไปเที่ยวนะคะพอออกไปเที่ยวก็ความน่ารักของพี่นีอะเนาะพี่นีก็เป็นสาวๆเป็นเด็กๆก็ จะน่ารัก <laughs> ขี้อายนะคะขี้อายมาก ก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็จะจีบแต่เราว่าเรามีแฟนแล้วเราก็จะไม่นอกใจนะคะเพราะเขาเป็นสามีคนแรกผู้ชายคนแรกในชีวิตของพี่นีเลยนะคะ คือการแต่งงานของพี่นีอ่ะถ้าเกิดเราเล่ามันจะยาวนะย้อนหลังการได้ผัวฝรั่งนี่มันเหมือนกับว่าลอยมานะคะได้แบบ ไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งนั้น ก็อยู่ด้วยกัน3 ปีตอนนั้นก็ปี2000 1998นะคะ ก็ออกไปเที่ยวดิสโกเทค ก็มีผู้ชายมาเที่ยวนะคะก็มีผู้ชายคนเนี้ยพ่อของเด็กเนี่ยเขาก็มานั่งมองแต่เขารู้จักเพื่อนนะ เขาก็เต้นแต่เขาก็แอบมองพี่นีเนาะ พี่นีก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรใครเลยผู้ชายมองก็ไม่เคยเพราะเป็นคนไม่ชู้นะอยู่กับแฟนก็อยู่ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคือว่าไม่อยากออกไปไหนเนาะเพื่อนมาชวนไปเที่ยวพี่นีก็ไม่ไปนะไม่อยากออกไปไหน ก็ตามสามีเนาะมีอยู่หนึ่งคืนนะเป็นคืนของวันเสาร์ ก็หัดดื่มเหล้าเนาะ กินเหล้ากินอะไรเงี้ยแบบ ไม่อยากอยู่คนเดียว ก็รู้ว่าสามีเขาไป ออกไปเที่ยวที่ไหนไปนั่งดื่มที่ไหนกับเพื่อนๆเนาะ พี่นีก็ตามไปนะตามไปที่ป๊อปมาที่บาร์ที่เขานั่งดื่มกันนะเนาะ ที่อูชี่ พอไปถึงเนาะเขาก็นั่งกันเป็นคู่ๆนะผัวใครเมียใครแต่สามีของพี่นีอ่ะเขานั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งมีอายุละ เขานั่งติดกันเลยอ่ะ แต่พี่นีก็ไม่คิดอะไรเนาะก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนกัน ก็ไปถึงก็ไปบอกให้เขาลุกให้หน่อย ลุกให้พี่นี นั่งหน่อยเนาะเพราะว่า พี่นีก็อยากนั่งใกล้สามีอ่ะเนาะทุกคน แต่พอเสร็จ <laughs> เขาไม่ยอมลุกอ่ะเขาไม่ยอมลุกให้พี่นีเข้าไปนั่งอ่ะทุกคน พี่นีก็ยืนแล้วสามีพี่นีก็นั่งเฉยเลยอ่ะ เขาคุยกันเหมือนเขาเป็นแฟนกันอ่ะ แล้วทุกคนเขาก็หันมามองพี่นีพี่นีอายอ่ะแล้วก็ แบบ มีความรู้สึกว่าแน่แล้วล่ะที่สามีไม่เอาเราไปไหนแล้วก็ คงมีผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยยุ่งกับพี่นีเลยนะตลอด3 ปีไม่เคยนอนกับพี่นีเลย จะ3 เดือนแรกตลอด3 ปีเขาไม่เคยแตะต้องตัวเขาไม่เคยกอดไม่เคยจูบไม่เคย ทำเหมือนผัวเมียเขาทำกันนะพี่นีก็คิดแต่ว่า วันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ เราก็จะเอาชนะใจเขาเนาะวันหนึ่งเขาก็คงจะ เป็นสามีของเราเต็มตัวคิดนะเนาะ แต่เผอิญคืนนั้น พี่นีเกิดอาการเสียใจมากเลยว่าแน่แล้วทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้ เชื่อไหมพี่นีวิ่งร้องไห้ออกมาไม่คิดชีวิตเลยนะกลับมาถึงบ้าน พี่นีเหล้าเขาบ้านเขามีเหล้าเยอะเนาะทุกยี่ห้อทุกกษัตริย์ พี่นีก็ไม่รู้หรอก พี่นีก็เอามาดื่มกินหมดเลยอ่ะวิซากงวิสกี้จับกินใหญ่เลยดื่มดื่มตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เมาแล้วก็นั่งร้องไห้รอทางเขามา กะว่า จะต้องพูดให้รู้เรื่องอะไรเงี้ย เขาก็กลับมาประมาณตี 3นะคะทุกคน พี่นีก็ร้องไห้รอเขา พอเขามาเนาะแบบ ก็ดูในหนังอะเนาะเวลาโกรธกันเขาก็ต้องทุบใช่ไหมเขาก็ต้องทุบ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  ทุบแบบนางเอกทุบพระเอกอะนะคะทุกคน นางเอกทุบพระเอก พอเขาเข้ามาถึงบ้านนะพี่นีกระโดดใส่เขาเลยนะพี่นีก็ทุบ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 เขาก็จับพี่นีนะพี่นีก็ส่งเสียงเขาก็บอกว่าเมืองนอกนะเขาไม่ให้ใส่เสียงดังนะเดี๋ยวตำรวจมาเขา เธอทำกับฉันได้ไงเชื่อไหม พี่นีก็คิดว่าเขาจะ ง้อพี่นีไม่ใช่เลยค่ะเขาเอาผ้าน่ะมาพัดมัดปากพี่นีนะแล้วเขาก็ไขว้หลังนะเขาก็เอาเชือกมามัดแขนมัดขาพี่นีเนาะ ผูกปากไม่ให้พี่นีดิ้นไม่ให้พี่นีเสียงดังนะ แล้วเขาก็เอาไปขังเอาไว้ในห้องเก็บของนะ อีกห้องนึงอ่ะที่ว่าเขาวางไว้ ห้องแฟนเป็น photocopy เขาจะมีห้องทำรูปทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอาไปขังไว้ที่นั่น พี่นีไม่ให้พี่นีดิ้นเสียงดังไม่ให้เสียงดังเนาะ พอเสร็จแล้วเขาคิดว่าพี่เห็นพี่นีเงียบไปเนาะเขาคิดว่าพี่นีหลับ สามีคนแรกแล้วพอเสร็จ เขามาเปิดประตู เขาแก้มัดพี่นีเสร็จ ประมาณ6 โมงเช้าเนาะพี่นีก็โอ้โหตี 3ถึง6 โมงเช้านะทุกคน ผู้ชายคนนี้เขาดีแต่ว่าเขาใจดำ เขามาแก้มัดพี่นี พี่นีไม่พูดอะไรกับเขาเลยนะ พี่นีไม่ยอมคุยกับเขาเลยเป็นอาทิตย์พี่นีก็อยากจะให้เขาง้อ แต่เขาพี่นีไม่พูดเขาก็ไม่พูดนะเขาก็ไม่พูดเขาไม่ง้อ ก็เขาก็อยู่เฉยๆอันนี้พี่นีก็อกจะแตกอะเนาะ เหมือนจะเป็นบ้าเนาะ ตอนนี้พี่นีก็เลยประชดออกเที่ยวมั่งคือว่า แต่เขาไม่ว่าน่ะเขายิ่งชอบใจให้พี่นีไปเที่ยวเนาะ อันนี้เล่าถึงสามีคนแรกก่อนนะว่าทำไมชีวิตถึงได้จะมาเจอ พ่อของเด็กเนาะ พี่นีก็ออกเที่ยวคือว่ามีอยู่คือวันหนึ่งพี่นีก็ นัดให้ผู้ชายมารับพี่นี ที่หน้าบ้านอยากให้สามีหึงนะคะ อยากให้เขาหึง พี่นีบอกว่าฉันจะไปเที่ยวกับผู้ชายนะเขาจะพาฉันไป เดิน ไปไปไปเขาว่าอย่างเงี้ย พี่นีก็เอ๊ะทำไมเขาไม่หึงเรานะแล้วนี่เด็กกันเนาะ เริ่มแบบอายุ21 22 23 ปีนะช่วงนั้นอายุ23 ปีคิดนะ เข้า24แล้วแหละจะใกล้นะคิดนะ ก็ พ่อของเด็กเนาะพอออกไปเที่ยวเนี่ยเขาจะเอาใจเนาะเขาก็จะเอาใจก็ไปเที่ยวก็หัดดื่มเหล้ากินเหล้ากันนะ ก็พากันไปกินข้าวกินอะไรอย่างที่พี่นีชอบนะก็ความเป็นเด็ก ก็ทำอะไรมันก็น่ารักกันเนาะ <laughs> ก็ลืมสามีไปพักหนึ่งเนาะ แล้วนี่พอดื่มเหล้าเมาแล้วก็ สว่างเลยก็เที่ยวกันจนแบบ ตั้งดิสโก้ไปเดินเล่นไป อะไรเงี้ยพอตี 5ก็เมานะก็ไปนอนบ้านของพ่อเด็กเนาะ ก็เมา ก็ไปเลยไป นอนบ้านเขาก็คงจะเสียตัวให้เขาเนาะ พอตื่นเช้าขึ้นมาพี่นีก็เหมือนกับว่า นอกใจสามีก็เลยเสียใจมากเลยนะแบบ มีความรู้สึกว่าเสียใจสุดๆเลยนะคะทุกคน เสียใจสุดๆเลยนะในช่วงนั้นอะ ช่วงที่ว่า ไปนอนกับผู้ชายคนอื่นไม่ใช่สามีของตัวเองเนาะ ก็มาไหว้พระเนาะขอโทษขอโทษสามีเนาะ แล้วนี้พ่อของเด็กใช่ไหม แฟน เขาก็พยายามโทรหาเนาะเขาก็แบบเขาได้แล้วเขาก็คิดว่าเขา รักเราอะไรอย่างเงี้ย พี่นีก็บอกว่าฉันมีสามีแล้ว เราอย่าเจอกันอีกเลยเพราะฉันทำผิดกับสามีฉัน เขาก็บอกว่าฉันคิดถึงอยากคุยด้วยมันไม่คุยแล้วไม่เจอแล้วไม่เอาแล้ว ก็ทำตัวดีดีอยู่แบบเหมือนก็เราผิดอะเนาะทุกคน จิ๊บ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 ลูกนก นกกระจิบ ทำตัวดี2 เดือนนะคะ2 เดือนให้หลังนะคะ เอ๊ะ เราไม่เคยนอนกับสามีเลยตลอด3 ปีที่อยู่ด้วยกัน ท้องความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ว่าเรามีท้องมันเป็นยังไงอะเนาะเมนขาดอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ เอ๊ะท้องมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ2 เดือน ท้องมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอเสร็จ ก็เพื่อนอะเนาะเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกเอ๊ะนี่ทำไมเองดูอิ่มเอิบจังเลยอะ มีข่าวดีหรือเปล่าอะไรก็บอกว่าพี่เขาชื่ออ้อยนะเพื่อน พี่อ้อยคะหนูไม่เคยนอนกับสามีเลยอะแล้วมันแต่ว่า ลักษณะที่เห็นเนี่ยพี่อ้อยบอกข้าว่าเองอะ จะต้องมีน้องแน่ๆเลย ฟาร์มที่เราไว้ใจเขาเนาะเพื่อนคนนี้ไว้ใจมีอะไรเราคุยกันได้เนาะก็เลย ตัดสินใจเล่าให้เขาฟังเนาะ บอกพี่อ้อยเราคุยกันได้ไหม หนูไปนอนกับผู้ชายคืนเดียวอ่ะผู้ชายคนนั้นพี่อ้อยเขาก็รู้จักด้วยนะเพราะออกไปเที่ยวด้วยกันหลายๆครั้ง หนูไปนอนกับเขาคืนเดียว ครั้งเดียวจริงๆพี่อ้อยบอกว่า ครั้งเดียวมันก็มีสิทธิ์ได้นะนี่เพราะว่าเราวัยเด็กเราต้อง ช่วงนั้นสงสัยจะเมนหมดพอดีนะเมนหมด ตอนนี้ก็ ซื้อยามาตรวจนะคะซื้อยามาตรวจลองตรวจกัน มันท้องมันเป็นแดงนะมันเป็นขีดนะพี่อ้อยบอกเองท้องแน่ๆท้องแล้วนี่ ท้องแล้ว ในเวลานั้นเหมือนฟ้าถล่มดินทลายใส่ตัวพี่นีนะคะทุกคน เหมือนชีวิตของเรานี่ มันเป็นอะไรพี่นีก็ร้องไห้นะ นั่งร้องไห้นะทุกคน คือว่า นั่งร้องไห้ร้องไห้ แบบ สงสารสามีนะ แล้วก็ ไม่เข้าใจในเวลานั้นในชีวิตของตัวเองว่าเราจะต้อง เริ่มต้นหรือว่าจะทำไงกับชีวิตเพราะเราไปท้องกับผู้ชายคนอื่นที่เราไม่ได้รักนะแค่ออกไปแค่ประชดสามี ก็คิดนะก็ พี่อ้อยบอกว่านี่มัน2 เดือนแล้ว ถ้านับดูนะก็ ให้บอกสามีเหอะก่อนที่มันจะสายเกินไปใช่ไหม อันนี้ ก็เลยนัดกับสามีบอกว่า ฉันมีเรื่องอะไรที่จะคุยกันกับเธอ กับคุณ เราคุยกันได้ไหม สามารถคุยกันได้ไหม สามีมีความรู้สึกว่าเราจะต้องพูดมีเรื่องอะไรแน่ๆที่สำคัญสามีบอกฉันขอไปตั้งตัวก่อนได้ไหม สัก2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมา <laughs> พอเสร็จ สามีกลับมานะคะทุกคน สามีกลับมา คุยกับพี่นีเวลา2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มของ เพราะว่าจะคุยกับเขาเวลา6 โมงหรือ 5-6 โมงเย็นเนี่ยสามีกลับมา2 ทุ่มฝ่าๆคิดนะ ที่จะมาคุยกับพี่นีนะ พี่นีก็คุยกับเขาบอกว่า คุยเรื่องจริงๆก็บอกว่าการที่ว่า ฉันอยากทำให้คุณหึงแล้วฉันไปเที่ยวกับผู้ชาย แล้วฉันเผลอไปนอนกับเขาแค่ครั้งเดียวแล้วฉัน ว่าฉันมีท้อง สามีบอกโอเคฉันเข้าใจละ เดี๋ยวตอนเช้าฉันจะไปร้านขายยาแล้วจะซื้อยามาตรวจให้อีกทีนึงว่าแน่ไหม แล้วเดี๋ยวเราคุยกัน พอ8 โมงเช้าของวันอาทิตย์ใช่ไหมคะก็จะมีร้านขายยาเปิด ที่แบบฉุกเฉินมา สามีก็ไปซื้อ ยามาตรวจนะคะทุกคน มาตรวจ พอตรวจแล้วก็ใช่ค่ะมีท้อง สามีเขาก็คิดนะเขาเป็นคนไม่พูดนะเขาก็คิด แต่เราเนี่ยสิ สามีก็ถามว่าเขาไปคิดสัก แป๊บนึงนะคะทุกคน เขาไปคิดแป๊บนึงแล้วเขาก็ มาถามพี่นีว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ขอเบอร์โทรศัพท์เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่นีก็บอกเขาว่าเป็นใครเป็นใครก็ให้เบอร์โทรศัพท์เขาไปเนาะ แล้วต่อมาสามีก็โทรไปหาพ่อของเด็กเนาะว่า ให้นัดมาคุยกันใช่ไหมคะทุกคน ให้นัดมาคุยกัน แล้วพอเขาโทรคุยกันเสร็จก็บอกว่าพี่นีมีท้องนะให้เข้ามาคุยกันในฐานะลูกผู้ชายนะคะลูกผู้ชายคุยกัน พอผู้ชายเขาคุยกันเสร็จนะแล้วก็ พ่อเด็กเขาก็ กลับไปนะแล้วสามีก็บอกว่าโอเค เราจะไม่ปล่อยเวลาให้นานคือว่าเราไปหาหมอนะคือว่าจะให้พี่นีไปทำแท้ง สามีบอกให้พี่นีไปทำแท้งแล้วพ่อของเด็กจะเป็นคนจ่ายเงินนะคะจ่ายเงินค่าทำแท้งก็ประมาณ 1,800 สวิตนะคะค่าทำแท้งแพงมากนะคะทุกคน สามีบอกว่าให้พี่นีอ่ะ ไปหาหมอนะคะแล้วก็ไปตรวจดูแล้วก็จะไปคุยกับหมอว่า ท้องเราจะทำแท้งยังไง พี่นีไปหาหมอจริงนะคะ หมอเขาก็บอกว่านี่พี่นีท้องได้2 เดือน คือประมาณ9อาทิตย์นะคะ2 เดือนฝ่าๆนะคะ ก็หมอเขาบอก จะ ให้เด็กทำแท้งได้ตอน3 เดือนนะ คือว่าให้พี่นีไปเอาลูกออกนะคะ ตอน3ให้เด็กครบ3 เดือนก่อน พี่นี ก็บอกกับสามีว่าฉันขอกลับเมืองไทยนะ เงินที่1,800ที่จะเอาไป ให้ฉันไปเอาลูกออก ฉันขอเป็นค่าตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทย ฉันจะกลับเมืองไทย ฉันไม่สามารถที่จะเอาลูกฉันออกได้ เพราะว่ามันเด็กเขาไม่ผิดใช่ไหมคะ เด็กเขาไม่ผิด ทำไมเราจะต้อง เป็ดห่าน <laughs> ตามมาถึงนี้นะคะทุกคน พี่นีก็ บอกเขาว่าเด็กไม่ผิด มาความผิดมันอยู่ที่ตัวฉัน ฉันขอ ที่เงินที่ว่าจะเอาไปทำแท้ง1,800น่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ฉันกลับเมืองไทยเหอะ สามีบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก เธอแต่งงานกับฉัน แล้วเธอจะอุ้มท้องกลับบ้าน แต่ลูกมันไม่ใช่ลูกฉัน ฉันปล่อยให้เธอกลับไปไม่ได้หรอกทางที่ดีเธอไปทำแท้งแล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรามาทำลูกกันใหม่ที่เป็นลูกของฉัน ลืมซะตัดใจซะล้างราคีอันนี้ให้หมดแล้วก็ ให้ลืม พี่นีบอกว่าฉันพูดจริงๆฉันไม่สามารถที่จะทำได้ ตลอด3 ปีที่คุณทำกับฉัน คุณไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือคุณติดเพื่อนแล้วอยู่ๆคุณจะให้ฉันไปฆ่าเด็ก ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอะไรเงี้ย ตกลงแล้ว พี่นีไม่ยอมทำแท้ง พี่นีก็ จำเป็นจะต้อง หย่ากับสามีคนแรก แล้วก็มาแต่งงานกับคนที่สองเพื่อให้ลูกของพี่นีมีพ่อนะคะ คือการตกลงกันได้นะคะ คือว่า พ่อของเด็กก็ตกใจนะคะว่าอะไรครั้งเดียว มันท้องอะไรอย่างเงี้ย แกก็งงใช่ไหมคะ พี่นีก็ตกใจว่า ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงเนาะ คือแต่งงานอยู่อีกคนนะคะ แต่กลับว่าเราไป นอนกับผู้ชายคืนเดียว ชีวิตของเราก็เปลี่ยนนะคะ คือการที่ว่าพี่นีไม่ยอมไปทำแท้งนะ คือว่า พี่นีต้องหย่าขาดจากสามีคนแรกแล้วรีบแต่งงานกับสามีคนใหม่นะคะ เพื่อจะให้ลูกมีพ่อนะคะ โดยที่ว่าพี่นีไม่ได้รักกันนะ ในเวลานั้นของพี่นีก็คือว่า เรา ลูกได้7 เดือนอยู่ในท้อง พี่นีก็ออกจากบ้านของ ของสามีคนแรกมาอยู่กับสามีคนที่สองอุ้มท้องมา สามีคนแรกก็ช่วยเก็บของด้วยนะ ก็บอกว่านี่เธอดูแลตัวเองนะ ฉันยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ก็คืองงน่างงมากนะ ชีวิตตอนนั้น เราก็คิดว่าข้างหน้าชีวิตของเราจะเป็นยังไงก็ช่างมัน แต่เราเอาลูกเอาไว้ยังไงเราก็ ลูกในท้องใช่ไหมคะก็เป็นเพื่อนของเรา เราจะสู้ไปด้วยกันนะ พี่นีก็ คุยกับลูกในท้องเนาะ ก็มากัน คลิปนี้มันจะยาวนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะเล่าคลิปหน้านะคะ เรื่องต่อไปว่าชีวิตมันเป็นยังไงนะคะ ชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงนะ จากคุณหนูที่อยู่กับสามีคนแรกนะคะทุกคน จากที่เราเป็นคุณหนู แบบ เขาเลี้ยงดูเหมือนลูกนะคะ แล้วก็ต้อง อุ้มท้องมาอยู่กับสามีคนใหม่นะคะ โดยที่ว่าเรายังไม่เคยได้เรียนรู้ แล้วก็ยังไม่ได้รักกันอะไรอย่างนี้นะ แค่ ความผิดพลาดนะคะของวัยรุ่นนะคะ พี่นีขอจบคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ทุกคน เพราะคลิปจะยาวนะคะ คลิปหน้าพี่นีจะมาเล่า ต่อนะคะ ว่าชีวิตการเปลี่ยนแปลงของพี่นีในช่วงนั้น ในวัยนั้นผ่านยังไงนะคะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่นีขอฝากคลิปนี้ เอาไว้นะคะ อาจจะเล่าไม่ละเอียดนะคะ เล่าแค่แบบคร่าวๆนะคะ ตัดตอนนะคะ คลิปหน้าอาจจะละเอียดกว่านี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน